โอ้ละคือโอ้ละเคป๊อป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  แจะมาแล้วแจะมาแล้วแจะเอ้ย บนนั่นนักจังเลยลูก เทพบุตรหมาของแม่ เทพบุตรโปมาเลย มาเนอะมาเนอะมา มาเนอะมามาแม่ฝนมันตกมันจืดนี่แม่พาออกมาอย่างเอาฐานได้เถอะ ฐานได้เถอะแจะมาแล้วเทพบุตรหมา กับพญาหมาแจะตังไปไหนมาตัง ตังเอ้ย เทพบุตรมาผู้เลียวไปเลยพุ่น ตังลังตังลังตังลังตังแจะเล่นแจะไปเลยพูโบเล่นโปพุ่นเลย โอ้ยฝนตกไหมดินจืดเด้อสู่เด้อสกปรกเด้อ อืม อืมสกปรกเด้อแยะ ขี้ตมเป็ดเด้ตังมาเลยตัง พากันไปไหนสูอืม ฝนตกบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ เช้านี้ที่บ้านมนหนิง ลมพัดเย็นว่อยว่อยเพื่อนแล้วมาหมาต่อแถวกันไปใส่หมาเอ้ย อืมกกกล้วยเพิ่นกระจนหักเพิ่นน่ะกกกล้วยเพิ่นน่ะลมพัดแห้งเมื่อวานนะหืม อะไรแจ้ อะไรลูกป้าแม่ต้นกล้วย แจ้ว่าแจ้อยาก เป็นคลีนนะแม่เป็นสายคลีนเอากล้วยไปต้มไปปิ้งให้แจะกินหน่อยแม่ ต้องดูแลหุ่น ช่วงนี้แจะว่าแจะอ้วนไปแจะจะดูแลหุ่นสักเล็กสักน้อย ตั้งทำอะไรกัน ก็เหลียวมาหมาสำรวจ มาหมามานั่งสำรวจ โอ้ โหเดี๋ยว ตังมาดูสิหูนะทำไมมันชี้ข้างลงข้างอย่างนั้นล่ะลูก หูไม่สามัคคีกันติลูกไหนดูสิอาการไว้แม่ เรียกว่าหูตังเด้อ ตังกำลังที ตั้งเสียเตดกันคึกอีพ่ออีแม่แหละเนาะ ไปแล้วไปหาสำรวจแล้วหมาหมาเหรอ หมาหมาผลเลาะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยยานเด้ยานเด้ มานี่มานี่มานี่เร็วคนแล้ว สาวแจ๊ะไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปไปใส่ไก่เท่านั้นนะ บ่นำไปเด้อ เอาไปโผล่แจ๊ะแจ๊ะมาไว้ไว้แจ๊ะแจ๊ะไว้ยานเด้แม่ยานเด้ยานเด้ยานพากันไปใส่ชุดนะแม่ มันพากันไปใส่ชุดนะแม่แจ๊ะวะเป็นตายานแท้จะเป็นจังไหนแจ๊ะวะ จังไหนแอวมันยาวไปใส่ติ๊กแจ๊ะสิย่างไปใส่ โอ้หามองขี่โอ้ยคนหนึ่งอดไปใส่มาที่เลี้ยวไปหามองขี่แม่มันนี่ หุ่นเบ้าโปกันเลยอยู่แต่ผลเรียนมาแล้ว นึกว่าสิพากันไปเฮ็ดหยังหามองขี่ฮะ ชุ่มมันนี่ ไทยทำสารคดี หมาหามองขี่สันแล้วคุณนะทุนนะ เอานะเทิงผู้ลุงเทิงวิ่งมาหาหลานๆ ปาดหลานแม่ คือใหญ่กว่าลุงแท้บัดนี้โอ้ ยตัวใดตัวใดเป็นผู้สาวแม่ใส่เทิงขอพิสูจน์บางก่อนเอาตัวนี้บ่แม่นดอกบักเทิกดอกตัวนี้ฮะตัวนั้นตีผู้สาวนะสาวแจ๊ะนั่นตีเฮ้ยไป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 ตัวใดผู้สาวเทิงสิจันให้ดอกเทิงสิจันให้แม่เตรียมอุ้มหลานเด้อเตรียมอุ้มหลานออกมันเหียไปใส่เบิดหนหมาแล้วหมาเหียมาแล้วหมาเหียมันตัวนึงเนี่ยพญาหมาปาดดากทั้งหลังแหมฮะคือพี่ลันตันเนี่ยแท้ไปซ้ายยางบุหยาบุดงไปซ้ายอันนั้นนั่นแหละมันเตี้ยอะไรมันยางมาพ้นยอดหญ้าหญ้าก็คือเตี้ยๆอยู่ <laughs> อากาศดีเนาะโหแต่ตื่นบ่นอนเต็กเย็นสบาย <laughs> มาเดี๋ยวสูตกน้ำขี้ต้มแล้วโอ้ยสกปรกแล้ว ลงน้ำขี้ต้มแล้ว อืม
ช่องโตนี่บ่เนี่ยบัดนี้
ยังสามโตตัวนี้หากำลังสิเอาไป เออจะน้อยก็เอาไปอีกตัวหนึ่งตั้งลังตั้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 งลังตั้งมีควายไปก่อนหมูและมีควาย
ไปหญ้ากับเจ้าหอไปล่าเกี่ยว
เออ ได้ฝนงามขนาดหญ้าก็ดีมาแม่ชูแม่แม่มาแม่ชิวสูสิไปจอบแม่ปอยังอยู่หันฮะคุณน่ะอีอีอีน่ะมาแล้วมาหาแม่ปอแล้วอียังอีพิงกี้บ่
กินจากสองมื้อก็ได้อ้อลาดตะเวนละบัดนี้
เออตูดแล้วมันมีพบแล้วก็อ้อปกติแหละพูดมามาตอนหลับแต่พูดน่ะได้ยินเสียงเจ้าของ
ตามหัวมัน
<laughs> ลุงเทิงลุงเทิงลุงเทิง
ตาตา
อืมนั่นแล้วบักเตยนั่นแล้วบักเตยบ่เอาเนาะไอ้ขึ้นหอดเจ้าของเนาะเทิงเทิงกับหลานป้าอันไหนหลานอันไหนลุงเนี้ยแยกไม่ออก ว่านั่งโคโลอยู่ร่วมกันพุ่นนะพุ่นนะลุงกับหลานนั่งชมวิวจักอันใดลุงอันใดหลานมันคือกันไปหมดไหมลุงลุงเทิงตังหูเนาะมันเป็นยังไงตังชี้ข้างลงข้างตังลังตังลังตังเทิงอุ้ยน่ารักพี่ดอก